นะคะไม่ได้มีแค่งบกระตุ้นเศรษฐกิจที่ไม่มีไม่ได้มีแค่ขาดดุลงบประมาณที่ดูไม่เหมือนวิกฤตไม่ได้มีแค่งบกลาโหมที่ยังเพิ่มอยู่นะคะยังมีอีกหลายโครงการเรือธงที่เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่หาไม่เจอเช่นเดียวกัน แน่นอนว่ามันมีคำตอบสำหรับเรื่องนี้ว่าเดี๋ยวไปใช้งบกลางเดี๋ยวไปตั้งงบปีหกแปดอะไรก็ตามแต่ว่าเราตั้งหน้าตั้งตารอตั้งแต่วันที่แถลงนโยบายว่าวันไหนเราจะได้มาดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ย รัฐบาลจะขับเคลื่อนนโยบายของตัวเองด้วยวิธีการใดนะคะ เราก็เลยยิ่งงงค่ะว่าทั้งปัญหาว่าวิกฤตเศรษฐกิจกำลังเกิดขึ้นตามที่รัฐบาลบอกนะคะทั้งปัญหาว่าเราอยากที่จะเห็นโครงการเรือธงต่างๆที่รัฐบาลพยายามจะขับเคลื่อนแต่หกยุทธศาสตร์ในการจัดสรรงบประมาณยังคงเป็นหกยุทธศาสตร์เดิมซึ่งอันนี้เข้าใจได้นะคะมันเป็นยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนะคะใครๆก็ต้องทำแต่พอไปดูรายแผนงานก็ยังเป็นหกสิบ กว่าแผนงานเดิมนะคะมีเพิ่มมาสองแผนงานใหม่ซึ่งก็คือเป็นการ แผนงานยุทธศาสตร์ที่ชื่อซ้ำเดิมนะคะก็คือแผนงานยุทธศาสตร์โลจิสติกส์และระบบคมนาคมและแผนงานยุทธศาสตร์บริหารจัดการน้ำนะคะ ซึ่งก็คือไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะคะ มีเพียงแค่สองร้อยสามสิบหกโครงการใหม่จาก หนึ่งพันห้าร้อย โครงการซึ่งมีงบประมาณเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทจากงบประมาณของโครงการทั้งหมด แปดแสนสามหมื่น ล้านบาทอันนี้ดิฉันคิดว่ามันก็วิกฤตดิฉันเข้าใจดีว่าท่านยังไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนโครงการทุกอย่างที่เป็นนโยบายของรัฐบาลได้แต่โครงการใหม่ที่มีเพียงแค่น้อยนิดแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราแทบจะไม่สามารถที่จะคาดหวังอะไรได้เลยว่าเราจะเจอกับ นโยบายที่รัฐบาลได้สัญญาเอาไว้ว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนที่จะต้องทำสำเร็จภายในหนึ่งปี เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องของวิกฤตวิกฤตระยะสั้นหรือว่าปัญหาระยะสั้นก็ได้นะคะเราไปดูปัญหาในระยะยาวกันนะคะงบในการสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศค่ะบรรจุอยู่ในยุทธศาสตร์ชื่อว่ายุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันนะคะสิ่งที่เราเจอก็คือว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นการสร้างถนนแล้วก็สะพานอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการสร้างตึกค่ะอาคารที่ดินสำนักงานนะคะ อันนี้คือยุทธศาสตร์สร้างความสามารถในการแข่งขันนะคะเราจะไปแข่งขันกับประเทศอื่นด้วยการตัดถนนแล้วก็สร้างตึกเหรอคะ ยังไม่พอค่ะมันมีความสอดไส้อะไรมากกว่านั้นอีกภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ชื่อว่าความสามารถการสร้างความสามารถในการแข่งขันนะคะยังมีแผนงานยุทธศาสตร์ชื่อว่าแผนงานสนับสนุนด้านความสามารถในการแข่งขันอีก สามหมื่น กว่าล้านบาท ปรากฏว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นงบที่เอาไปใช้หนี้แบงก์รัฐแบงก์ออมสินบสย เอส เอ็ม อี แบงก์ค่ะ ส่วนในแผนงานที่ชื่อว่าเกษตรสร้างมูลค่านะคะได้งบประมาณเกือบ ห้าหมื่น ล้านบาทปรากฏว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วค่ะก็คือเกือบ สี่หมื่น ล้านเป็นงบใช้หนี้ธกส ใช้หนี้ธกสคือเป็นหนี้ในอดีตตั้งแต่ประกันรายได้จำนำข้าวจำนำสินค้าเกษตรตั้งแต่สมัยยุคนายกอภิสิทธิ์นายกยิ่งลักษณ์มาจนถึงนายกประยุทธ์นะคะ แบบนี้เราจะสร้างมูลค่ากันได้แบบใดคะ